จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลขี้ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ มามานฝนสายกันฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก
สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับกลับมาอยู่กับคุณครูเสืออีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้ เราจะเรียนนะครับพละศึกษานะครับ ในหัวข้อการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาดูรูปแบบที่ 1 ก็คือการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานแบบอยู่กับที่นะครับจะมีตัวอย่าง อย่างไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลย
ท่ากระโดดหมุนตัว เป็นการผสมผสานระหว่างการหมุนตัวและการกระโดด เริ่มจากการยืนตรง แยกเท้าออกเล็กน้อย ย่อเข่าลง กระโดดหมุนตัวไปข้างหลัง เสร็จแล้วย่อเข่าลง กระโดดหมุนตัวกลับมาด้านหน้า เสร็จแล้วกลับมายืนสู่ท่ายืนตรง ท่ากระโดดเหยียดตัวกลางอากาศ เป็นการผสมผสานระหว่างการกระโดด การเหยียดแขนขาและการนั่ง เริ่มจากการยืนย่อขาและกระโดดและกลับมาสู่ท่ายืนตรง ท่ากระโดดตบ เป็นการผสมผสานระหว่างการกระโดดและการแยกแขนและขา เริ่มจากการยืนตรงและกระโดดตบมือด้านบน แล้วกลับมาสู่ท่ายืนตรง ท่ายืนแตะปลายเท้า เป็นการผสมผสานระหว่าง การกางแขนและการเหยียดแขนขา ท่ากระโดดตบมือใต้เข่า เป็นการผสมผสานระหว่างท่ากระโดดงอเข่าและตบมือใต้เข่า ยืนตรงและกระโดดปรบมือยกเท้า ให้มือประกบกันอยู่ใต้เข่าแล้วกลับมาสู่ท่ายืนตรง ท่าบิดเอวไปทางด้านขวาสลับซ้าย เป็นการผสมผสานระหว่างการบิดเอวและการก้าวเท้า เริ่มจากก้าวเท้าซ้ายไปด้านข้างแล้วบิดเอวไปทางด้านขวา
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานแบบอยู่กับที่นะครับในแบบที่1ได้จบลงไปแล้ว ต่อไปครับเราจะมาดูการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานที่2ก็คือการเคลื่อนไหวผสมผสานแบบเคลื่อนที่นะครับ จะมีตัวอย่างนะครับน่าติดตามยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลย
การวิ่งสลับฟันปลาเป็นการฝึกความคล่องแคล่วว่องไวของสมรรถภาพร่างกาย การวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางสามารถเพิ่มสมรรถภาพด้านความแข็งแรงของร่างกายได้ การวิ่งควบม้าเป็นการเพิ่มสมรรถภาพเรื่องของการก้าวเท้าและการเคลื่อนไหวได้เป็นอย่างดี การวิ่งเปลี่ยนทิศทางช่วยเรื่องของการเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วได้เป็นอย่างดี ท่าเขย่งก้าวเขย่งเป็นการผสมผสานระหว่างการยืนการเขย่งและการก้าวเท้า ทำให้ผู้ปฏิบัติสามารถสร้างสัมพันธ์ระหว่างเท้าทั้งสองข้างได้เป็นอย่างดี การกระโดดขาเดียวสลับฟันปลาช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของขาและหัวเข่าได้เป็นอย่างดี การกระโดดเท้าสองข้างข้ามกรวยไปข้างหน้าช่วยในการเสริมสร้างสมรรถภาพของขาและเข่าให้แข็งแรง
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับ ประเภทที่2นะครับต่อมานะครับเราจะมาทำประเภทที่3นะครับ คือการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานแบบมีอุปกรณ์นะครับจะมีตัวอย่างนะครับน่าติดตามยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลย
การพุ่งตัวรับลูกบอลเป็นการผสมผสานการยืนและการพุ่งตัว โดยมีลูกฟุตบอลเป็นอุปกรณ์ช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวได้เป็นอย่างดี ท่ารับส่งบอลเหนือศีรษะระหว่างขา เป็นการทำงานระหว่างความสัมพันธ์ของสมองและขาและแขนได้เป็นอย่างดี การรับส่งลูกบอลแบบเคลื่อนที่ เป็นการผสมผสานระหว่างการโยนและการเดิน
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของการเรียนสุขศึกษาและพละศึกษานะครับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวแบบผสมผสานทั้ง 3 ประเภทนะครับนักเรียนนะครับมันฝึกนะครับการเคลื่อนไหวเหล่านี้ให้เกิดความชำนาญนะครับเพื่อที่จะ เป็นพื้นฐานในการเล่นกีฬาต่อไปนะครับวันนี้ครูเสือนะครับมีเรื่องนะครับมาแจ้งอีกหนึ่งเรื่องก็คือหลังจากนักเรียนนะครับดูคลิปของครูเสือเสร็จแล้ววันนี้ไม่มีการทำแบบฝึกหัดนะครับแต่จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบตามลิงก์ที่ครูเสือได้ส่งให้นะครับเพื่อเก็บคะแนนเป็นคะแนนเก็บให้แก่นักเรียนนะครับเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดส่งนะครับแล้วกดดูคะแนนให้เรียบร้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก